สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมช่อง R-THADA Channel ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปฟังเรื่องเล่าตำนานลิฟต์แดง เหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 กันครับ ท่านผู้ชมครับ หากให้เล่าถึงตำนานลิฟต์แดงนั้น หลายต่อหลายคนผมเชื่อว่าคงเคยได้ยิน เรื่องเล่าขาน บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แต่สำหรับเด็กรั้วแม่โดมแล้วนั้น อาจจะกล่าวได้ว่า แทบทุกคนคงไม่มีใครเลย ที่ไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานลิฟต์แดง หรือเรื่องผีลิฟต์แดงกันครับ โดยเฉพาะเด็กศิลปศาสตร์ ศูนย์ท่าพระจันทร์ ซึ่งเป็นคณะที่ตั้งของตัวลิฟต์แดงที่ยังคงใช้งานกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่แม้ตัวลิฟต์แดงจริงๆนั้นจะถูกเปลี่ยนไปแล้วก็ตามนะครับ แต่ก็ยังคงใช้รางลิฟต์เดิม ที่เกิดเหตุการณ์นองเลือดในวันนั้น ส่วนประตูสีแดงก็ได้ถูกไปนำไว้ที่ชั้น 4 ทางขึ้นชั้น 5 เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงเหตุการณ์ความรุนแรงในครั้งนั้น ตำนานลิฟต์แดงได้ถูกเล่าต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่า เมื่อวันที่ 6 ตุลา 2519 เกิดเหตุการณ์ล้อมปราบนักศึกษา ในเช้าวันนั้นขณะที่ทหารตำรวจบุกเข้ามหาวิทยาลัย เพื่อปราบปรามนักศึกษาอย่างรุนแรง นักศึกษาจำนวนมากที่อยู่ภายในธรรมศาสตร์ ก็ต่างพากันหนีตาย หลายคนก็กระโดดลงจากตึกคณะศิลปศาสตร์สู่แม่น้ำเจ้าพระยา บางก็ถูกจับ บางก็ถูกทำร้าย ถูกฆ่าเหมือนไม่ใช่มนุษย์ ขณะที่คนตาย มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งหนีลงลิฟต์มาชั้นล่าง เพื่อหนีการไล่ล่าของทหาร แต่นักศึกษาหารู้ไหมว่า การลงมาทางนั้น จะเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต และเมื่อประตูลิฟต์ได้เปิดออกมาปรากฏว่ามีทหารกลุ่มหนึ่งอยู่หน้าลิฟต์ได้กราดยิงเข้าไปในลิฟต์จนนักศึกษาในลิฟต์ตายหมด และเลือดของนักศึกษากลุ่มนั้น ก็ถูกสาดกระเด็นเต็มไปทั่วลิฟต์ มีคนเล่าต่ออีกว่า หลังจากเหตุการณ์คลี่คลาย ปรากฏว่าเลือดที่อยู่ในลิฟต์นั้น ไม่สามารถล้างออกได้ ทางมหาวิทยาลัยจึงต้องนำสีแดงมาทาทับ เพื่อปกปิดคราบเลือด จนกลายเป็นตำนานลิฟต์แดงที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่เพียงแค่เรื่องเล่าเหตุการณ์ความรุนแรงของลิฟต์แดงเท่านั้น แต่ยังปรากฏเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีลิฟต์แดงอีกด้วย จากที่ผู้เคยพบเห็น ซึ่งเป็นอดีตนักศึกษา คนหนึ่งที่ใช้ลิฟต์แดงทุกวัน สมัยเรียนหนังสือ ก็เคยได้ยินเรื่องเล่ามาจำนวนมากเช่นกัน รุ่นพี่บางคนก็เล่าให้ฟังว่า มีรุ่นพี่บางคนเคยลงลิฟต์คนเดียว แต่ขณะลงลิฟต์นั้น กลับปรากฏเงาคนจำนวนมากในกระจก รุ่นพี่บางคนก็เล่าว่า มีอยากลองของ โดยได้ใช้ลิฟต์แดงตอนช่วงเย็น แล้วก็มาบอกเพื่อนว่า ไม่เห็นมีใครอยู่ในกระจกเลยนะ ไม่เจออะไรเลย ปกติทุกอย่าง แต่เพื่อนกลับบอกว่า มึงจะเห็นได้ยังไง เมื่อเขาเพิ่งเอากระจกออกไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง หรือแม้แต่คนที่เข้าใช้ลิฟต์ แต่ลิฟต์กลับเตือนว่าน้ำหนักเกิน ทั้งๆที่อยู่ในนั้นคนเดียว เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในหมู่นักศึกษาธรรมศาสตร์ ส่วนของผู้ที่เคยพบเจอเอง ก็เคยเจอเหมือนกัน แต่ตอนนั้นอยู่กับเพื่อนสองคน แล้วอยู่ในลิฟต์ก็เตือนน้ำหนักเกิน ตอนนั้นก็รู้สึกกลัว แต่ในใจก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก ลิฟต์มันคงเก่า เรื่องนี้เพียงต้องการสะท้อนรำลึกไปถึงเหตุการณ์วิปโยค 6 ตุลา 2519 ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแต่อย่างใด